แค่ขี้หูเลย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลย เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวชม รถเชฟ เชฟแคปครับ เป็นรถแคปไม่ใช่รถตอนเดียวนะฮะ รถแคปที่จะเอามาบรรทุกใช้งาน เพื่อความมั่นใจก็ต้องดามคัสซีด้วย ไม่ว่าจะดามกระบะ ดามคัสซี ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ คันนี้มาดามคัสซีที่อู่ช่างหยอย ดามเพื่ออะไรครับ ดามเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ดามมีโอกาสหักได้ อ้าว โช้คแตกไปแล้วคันนี้ เดี๋ยวแจ้งเจ้าของรถด้วยเปลี่ยนเลย โช้คแตกไปแล้วครับ จัดหนักไปหน่อย โช้คทนไม่ไหว โช้คเดิมด้วยนะฮะ น่าจะเป็นโช้คติดรถ ต้องใส่โช้คบรรทุกครับ ความหนืดจะมีนิดนึง
เนี่ยมันเข้าไปข้างในแล้วทัน
คันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเพลาลอยที่อู่ช่างนบด้วยนะฮะ
ไป ไปทางข้างนู้น
แต่ขั้นตอนแรกของเขานะฮะ จะมาปรับแต่งในการที่เอาไปใช้บรรทุกนั้นก็ต้องดามคัสซี ดามกระบะ ตอนนี้
ตรงนั้นก็มองเห็นแล้ว
ดามคัสซีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ช่างกำลังละเลงสีอยู่ ควบคุมงานโดยช่างหยอยนี่ <laughs> ไม่ยอมทาให้ลูกน้องทาบ่นลูกน้องใหญ่เลย นี่ทาสีกันไปดามเสร็จเรียบร้อยก็ต้องทาสีกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นนะ
ไม่มองก็ชัดด้วย มามาสายหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร ครับ ถนนไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่ค่อยออกจากกูเลยอยู่แต่ของใหญ่ ว่า เลยนะ ฮะ ถึงนักเลยนะ เอา
หลายคน ยังงงนะครับ งง งงเหมือนผมเลยครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่ารถมันไปอยู่บนนี้ได้อย่างไร ผมเองก็งงเหมือนกันครับ เมื่อเห็นตอนแรกๆนะฮะ แต่ผมจะไม่เปิดเผยครับ เพราะว่ามันเป็นความลับทางอู่ช่างหยอยครับ งงไหมฮะ แปลกใจไหมฮะ มันไปอยู่บนนี้ได้ยังไง โอเค ไม่ต้องงงครับ เขามีวิธีของเขานะฮะ ผมมาแรกๆผมเห็นผมก็งงเหมือนกันครับ รถไปอยู่แบบนี้ได้ยังไง พอยก็ไม่มี <laughs> โอเค นี่นะครับ เราดาม ให้เรียบร้อย
ช่วยถ่ายพื้นแม็กไนเนอร์ส่งให้ผมดูหน่อยดิ ไอ้พื้นแม็กไนเนอร์
ตัวนี้คือ ดามกระบะ ด้านล่างนะฮะ ด้านบนเราก็ดามด้วย ดามด้านล่างด้วยนะครับ ดามเพื่อให้แข็งแรง
พื้นเพลาลอย
แล้วก็เจาะยึดน็อตให้ดี รถแคปนี่ไม่ดามไม่ได้นะครับ หักหมดนะฮะ ดามแล้วเราจะได้ใช้งานกันยาวๆกันไปเลย วิ่งแล้ว รถจะไม่มี เสียงกระบะแตกออดแอดออดแอด เราจะได้ใช้รถด้วยความมั่นใจ ดัดให้เข้ารูปเข้าทรง ส่วนด้านในก็จะต้องดามด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่างยังไม่ได้ดาม ดามด้านบน ดามด้านล่างอยู่นะครับ ด้านในด้านบนนี้ก็คือยังไม่ได้ดาม ต้องดามให้แข็งแรงครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหักหมด รถใช้งาน ต้องดามให้อย่างดี ให้ดูกันอีกรอบนึงครับ ดามคัสซี แล้วก็ดามกระบะด้วย อืม ตอนนี้กำลังแยกชิ้นส่วนครับ ใช้เวลาดามกันหนึ่งวัน ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อช่างหยอยได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ อ่ะช่างหยอยขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
ศูนย์แปดสามศูนย์สองสี่ห้าสามสองเก้าครับ
เออเดี๋ยวผมต้องจำเบอร์โทรศัพท์ช่างหยอยบ้างละเอ่อ ดามคัสซีดามกระบะนะครับติดตั้งแต่ลมได้หมดเลย
หามาด้วยครับแต่ลง
หาหาแต่ลมหาอุปกรณ์มาทำได้หมดครับ วางได้หมด ใครที่สนใจที่อยากจะแต่งรถนะฮะปรับแต่งเพื่อความแข็งแรงเนี่ยทนทานเนี่ยนะฮะอุปกรณ์การ
ตุ๊ดเลยลืมใส่ตัวนี้โว้ย
ใช้งานของรถนะฮะอยากได้แข็งแรงแบบไหนมาติดต่ออู่ช่างหยอยได้เลยครับ รับรองงานเนียนๆแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ดามกันอย่างดีเพื่อการใช้งานเพื่อไม่ให้หัก รถคันหนึ่งนี่หลายแสนครับปรับแต่งไม่กี่หมื่นครับ ต้องเพิ่มเงินอีกนิดนึงเพื่อความแข็งแรง และเราจะได้ใช้รถเพื่อความมั่นใจ
ครับผม
โอเค ท่านใดชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับอันนี้คือ รถแคป ที่เอามาดามคัสซี แล้วก็ดามกระบะด้วยนะครับ แล้วก็
หาเลย
เดี๋ยวจะไปวางเพลาลอยที่อู่ช่างนบด้วยนะครับ โอเค
ทางรถมาแล้วครับตอนนี้ครับ
ราคาราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ช่างหยอยประมาณ
นะครับ
ราคาโดยประมาณดามคัสซีด้วยแล้วก็ ดามกระบะด้วย โดยประมาณมีหลายราคาแต่ว่าคันนี้ประมาณราคา ประมาณประมาณ
หมื่นสี่ครับ
ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ หมื่นสี่ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าจะให้ดีมากกว่านี้อีกก็ต้องเพิ่มเงินกันนิดหน่อยแต่อยู่ราคาย่อมเยาครับรับรองได้เลยว่า
ตามตามงบครับ
อ่าตามงบครับคุณมีสองหมื่นบอกว่าช่างหยอยจัดให้ดามแบบสองหมื่นเลยนะหนาเลยเอาแบบทึบๆเลยก็ได้ฮะ เรา ทำงานโดยที่เราดูงบของลูกค้าด้วยนะครับลูกค้ามีอัดน้อยมีเงินน้อยเราก็ดามกันแค่เอาพออยู่กันแบบว่าในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ามีบางคันครับมีบางคันที่ดามเยอะๆแบบนั้นน่ะ ดามประมาณเยอะๆของเอสอะดามเท่าไหร่อะของเอสอะประมาณ
ของเอสหมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
ตามกระบะอย่างเดียว
เป็นไรนะ
ตามกระบะอย่างเดียวหมื่นสี่ห้าร้อย
อ๋อคันนั้นดามกระบะอย่างเดียวครับที่ผมโพสต์ไปคลิปที่แล้วนะฮะดามกระบะอย่างเดียวเลยหมื่นสี่ห้าร้อยอันนั้นกระบะทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมฮะงานเนียนๆเลยเข้าไปดูในคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับคันนั้นดามสุดยอดทั้งล่างทั้งบนทั้งเสริม เสริมคัสซีหน้าเสริมขาข้างหน้าไปอีกสองขานะฮะ แบบเนียนๆเลยทีเดียวอยู่เลยครับไปกันแล้วลืมญาติเลยฮะเขาคงไม่มาอู่อีกแล้ว <laughs> ดามกันแบบโกรธช่างเลยครับ ดามเสร็จแล้วก็ไม่กลับมาหาช่างอีกแล้วครับไม่มีโอกาสได้แตกนะฮะดามขนาดนั้น สุดยอด โอเคท่านใดชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับที่นี่อู่ช่างหยอยอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับผม อาช่างเล็กออกกล้องหน่อยแล้วยกกดไลค์ให้ดีเออเขาต้องกดไลค์หน่อย
ต้องต้องสับตะไคร้เปล่า
ต้อง subscribe ด้วยนะครับโอเคฮะท่านจะได้ดูคลิปก่อนใครบ๊ายบายครับ